เพื่อให้ได้สงบสติอารมณ์ครับถึงพักการประชุมในวันนี้ครับ
ทำร้ายสสได้ไง พวกคุณเป็นใคร เขาเป็นตัวแทนประชาชน150,000 คนน่ะคุณเป็นใคร ทำร้ายเขาได้ยังไง
นี่มันเลวสุดๆแล้วผมว่ามัน ไม่เคยมีตั้งแต่ผมอยู่มา30 ปี ไม่เคยมีที่ว่า ประธานใช้อำนาจแบบนี้ไม่มี ไอ้นี่มันสุดๆแล้วเผด็จการสุดๆแล้ว
ขี้ข้า ขี้ข้า สภาค่ะ สภาค่ะสภาค่ะสภาค่ะ
ให้ตำรวจเราออกไปก่อน
แล้วไอ้วอเก็บไว้อย่ามาทุบนะครับผม